ครับก็สมาชิกใหม่ของสวนสัตว์นะครับก็คือนกเพนกวินนะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับมา ชมนะครับนกเพนกวินนะครับ ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลังให้อาหารนะครับก็เป็นปลานะครับ ปลานะครับให้กับนกเพนกวินนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ให้สมาชิกแก่ นกเพนกวินนะครับ ก็เชิญทุกท่านนะครับ มาดูนะครับเพราะก็จะเจอกับเด็กๆนะครับ มาชมนะครับสวยมากเด็กๆนะครับ ทั้งต่างจังหวัดและทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็มาชมเหมือนกันนะครับ ครับก็ ดูนะครับสนุกสนานนะครับนกเพนกวินนะครับลอยน้ำนะครับ ก็ให้อาหารปลานะครับที่น้ำเด็กๆก็ชอบเหมือนกันนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ นี่ก็จระเข้น้ำจืดนะครับ มีจระเข้น้ำจืด อันนี้คือ อะไรนะ อะไรนะเนี่ย คาปิบารา คาปิบารานะครับของสวนสัตว์อุบลนะครับ คาปิบาราโอ้นี่ก็ มีจิงโจ้ฮะจิงโจ้อุ้ยจิงโจ้มันวิ่งเฮ้ยไปดูจิงโจ้
เมื่อกี้จิงโจ้มันกระโดด
ดึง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 ไง มาดูจิงโจ้จิงโจ้ อ้าวจิงโจ้มันโดดได้โอ้โห
พ่อตัวใหญ่มันก็โดดได้
ครับ เราไปเข้าไปดูใกล้ๆสิ นั่นนะมันมาโดดมานี่นะมาโดดมานี่แล้ว อ่ามากระโดดแล้วเนี่ยมากระโดดแล้วเนี่ย
ไหนล่ะลูก
นั่นนะมากระโดดอุ้ย ตั้งตั้งในนะมากระโดดไหม ตึงดึงดึงมากระโดดได้
กระโดดเร็วจังเลยเนี่ยไปเลย
อ่ะกระโดดหน่อยกระโดดหน่อย กระโดดอีกหน่อย
หนึ่งสองสาม
โอ้มากระโดดนั่นเนี่ยอืม
<laughs>
ครับก็มาเที่ยวนะครับที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับมีจิงโจ้นะครับ จิงโจ้ แล้วก็สัตว์อีกเยอะนะครับจิงโจ้แดงจิงโจ้แดง อ้วมันกระโดดกระโดดหยุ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 ดอืม
ดึงดึงดึง
อะไรกระโดดอีกแล้วโอ้
ตุนตุนดูอุ้ยมันกระโดดหลายตัว ไป
ดูอยู่นี่แหละดูอยู่นี่ก็ได้ดูอยู่นี่ก็ได้
ทำไมขายาวจังเลยอ่ะ พ่อ จิงโจ้ขายาว
จิงโจ้ขายาว
ฮะ ฮะ
มากระโดดอีกแล้วมากระโดดอีกแล้วมากระโดดอีกแล้ว
ค่ะที่ตาสี่สิบสี่พารวยแสนนี่แสนเน่าดิ เร็ว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยมันกระโดด
เขาหน่อยดิ
แล้วก็คุยกับนี่ไง โอ้มันกระโดดเนี่ย
แม่มันคุยดี
อ่ามันกำลังกระโดดนะครับพ่อกับแม่ลูก อ่ะเด็กๆไป
ไประวังเตรียมตัวแล้ว เตรียม
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระโดดมาหลายตัวเลยเหรอเนี่ย
มันกำลังเข้าไปแล้วนะกำลังเข้าไป ครับก่อนอื่นก็ที่จะเข้าไปในสวนสัตว์นะครับก็ไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วก่อนนะครับ มามาตังตังตังโอเค งั้นไปซื้อตั๋วก่อน อ๋อ นี่ครับยืนที่เข้าซื้อตั๋ว นะครับ ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถรางนะครับมีรถรางแล้วก็รถกอล์ฟ อันนี้เป็นโซนรูปนะครับโซนรูปโซนรูปโซนเสื้อนะครับ แล้วก็จักรยานนะครับถ้าเราต้องการที่จะปั่นจักรยานได้นะครับ ส่วนจักรยานนะฮะ นะครับอัตราบริการนะครับ รถชมวิวผู้ใหญ่ยี่สิบห้าเด็กสิบบาทนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ
เหลือเหลือเขียวเขียว ไม่อยากมากสัตว์
พูด
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
ต้อง
นะครับขาหลังยาวขาหน้านะครับแผงขนลำคอนะครับมีขนยาวออกมาด้วยเขาของมันนะครับถูกตัดออกนะครับเนื่องจากเขาของเขานะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อกวางกันเองนะครับในพื้นที่แคบครับผม อันนี้จะเป็นกวางป่าเพศเมียนะครับทั้งนั้นเลย
กวางนะครับกวาง
หรือว่ากวางเนื้อทรายรวมอยู่ด้วย
มีทั้งกวางนะครับกวางแล้วก็ทรายเนื้อทรายอยู่อยู่อยู่ช่วงเดียวกันนะครับ
ขนสีตัวนี้นะครับจะเป็นขนอ่อนกว่านะครับซึ่งมีอายุเยอะกว่านะครับผมถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับก็จะเป็นรุ่นๆอยู่นะครับผม
โอ้ยจังที่สี่คนอันนี้เธอ
ก็จะเป็นหญ้าแห้งนะครับผม ให้เขาครับผม
อ๋อเก้งเผือกนะครับเก้งเผือก เป็นเก้งพระราชทานนะครับ เก้ง
เรากำลังจะออกโซนสัตว์เท้ากีบไทยนะครับเราจะข้ามไปโซนสัตว์เท้ากีบต่างประเทศกวางป่าเพศผู้ตัวนี้นะครับผมไร้ขีบตัวอื่นนะครับผมเลยถูกหางเดี่ยวไว้นะครับ
เสือยังไม่ถึง
เขาเขาของมันนะครับมีความแหลมมากนะครับผม เจ้าหน้าที่ถึงต้องตัดนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มรวมกันนะครับผมอาจจะเป็นอันตรายนะครับผม
อืม
โซนนี้จะเป็นโซนสัตว์เท้ากีบนะครับอีกชนิดหนึ่งครับเป็นต่างประเทศ นิลกายนะครับตรงไปด้านขวาตรงนี้หน้าเหมือนม้าตัวเหมือนวัวนะครับเป็นสัตว์มงคลที่เนปาลอินเดียครับ ประเทศนั้นเขาจะไม่กินวัวนะครับผมสัตว์ตระกูลวัว
อาจับมือพ่อก่อน นี่เราดู
มีนกบินด้วยนะครับผม นกกระปูนะครับ
มาดูบรรยากาศนะครับมาอีกโซนหนึ่งนะครับหลังจากมาจาก
นิลกายครับหน้าเหมือนม้าตัวเหมือนวัวกำลังกินหญ้าอยู่ครับหันหลังด้วยครับใต้ท้องเขาจะสีขาวนะครับท้องอ้วนนะครับหน้าเหมือนม้านะครับกีบเท้าของเขานะครับจะมีสีขาวดำนะครับผมอยู่กับปลาซิงนะครับปลาซิงเพศผู้นะครับผม
อะไรนะ ตากาย โน่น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  อ๋อปาราซิง
ก็อยู่แต่เนปาลอินเดียเช่นเดียวกันครับเขาของมันถูกตัดออก
เขาเรียกว่าปาราซิง
เพียงเลยนะครับผมเนื่องจากเขาของเขานะครับสามารถแตกกิ่งถึงสิบสี่กิ่งนะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อกวางและนักท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาขับรถกอล์ฟนะครับชอบลง รถนะครับผมตัวกวางเนี่ยนะครับผมเราไม่สามารถเดาได้เลยนะครับผมเขาจะมาขอกินหรือเขาจะป้องกันตัวครับผมเขาจะพุ่งชนใส่ทันทีครับ กวางซิก้านะครับต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม
มาดูกวางครับกวางกวางซิก้า
ลำตัวนะครับสีน้ำตาลแดงมีจุด สีขาวๆทั่วลำตัวเลยนะครับมีชื่อเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าชิกะนะครับผม
กวางซิก้ากำลังกินหญ้า
เราเรียกว่าซิก้านะครับมีความใกล้เคียงกับกวางดาวครับกวางซิงเพศเมียนะครับผมอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะครับขนสีน้ำตาลแดงหน้าเรียวยาวครับ
กวางซิก้าคือเป็น
บริเวณกลางหลังจะเห็นจุดสีขาวนะครับ
มาจากญี่ปุ่นนะครับชื่อมาจากญี่ปุ่น
ตรงสันกลางหลังนะครับ
นะครับ
แต่จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กวางซิก้าซิก้าจะเห็นได้ชัดนะครับผม
อ่ามา ที่โน้น เอาแล้วถ่ายแล้ว เอาไปอีกโซนหนึ่งนะครับต่อไปเลย
ขนลำคอเป็นสีน้ำตาลทองนะครับผม น้ำหนักตัวผู้จะมีน้ำหนัก
เอาในขวานข้าวขวานข้าว
มวลกล้ามเนื้อเยอะนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลกรัมถึงสองร้อยหกสิบกิโลกรัมเลยนะครับผมส่วนตัวตัวเมียนะครับจะมีมวลกล้ามเนื้อน้อยนะครับผมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมความเร็วเคลื่อนที่ของสิงโตเพศเมียนะครับ
อันนี้ขวานข้าว มันกำลังนอนอยู่ใต้ ใต้ต้นไม้หน่อย
จะมีความเร็วอยู่ที่ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเหยื่อของมันจะเป็นพวกเก้งกวางหมูป่าม้าลายงูดิวิตควายป่านะครับผม
นะมันนอนอยู่ใต้ต้นไม้หน่อย ขวัญข้าว
การกัดก็จะกัดบริเวณลำคอจนเหยื่อสิ้นใจนะครับก็ขวัญนะครับลุกเดินแล้วนะครับผม
เอาลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาแล้ว
อันนี้ใช้จมูกดมกลิ่นพวกเราอยู่ครับ
ดูหนูตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนู้นเนี่ยตาเห็นไหม
สิงโตเพศผู้นะครับ จะมีเสียงนะครับที่เปล่งเสียงออกมาดัง อ่ะเงียบนะครับผม รอฟังครับ
แล้วก็แล้วก็ทำอย่างนี้ดู
เห็นไหมมันนอนอยู่
คำรามไหมครับ ดูเหมือนจะหายใจเข้านะครับ
อะไรเสือ
สิงโตลูก
แม่แม่สิงโตอันนึงน่ะ
ตัวหนึ่งนอนอยู่
ไม่นะ
ระวังแล้วตกก็กินอาหาร โอ้ยมีเสือมาแล้วนี่ เขาจะให้มันกระโดดนะ เสือระวังนะตัวเองนั่นแหละระวัง
โอ้มันขึ้นมาข้างบนโอ้ โอ้
นี่ค่ะตัวที่ไม่นอนอยู่ใกล้ๆชื่อ้ว่านมเย็นตัวที่มานอน
โอ
เฮ้ยดูดูดูนะนะเอาอะไร
ว่ามันให้อาหารมันให้อาหารอาหาร
เอาน่องไก่
เอ๊บเออ
ตัวนั้นมันหิวแน่เลย
มันไปไหน
หิวหรือเปล่าลูก
ในละนะอ้าวน้าไปไหน
นะกำลังเอาให้
กระโดดเลย กระโดดเลย อยากเห็นมันคำรามอ่ะ
รอบโชว์เราผ่านไปแล้วตั้งแต่บ่ายสามครับเราโชว์เสร็จแล้วนะฮะเราโชว์พี่เสือโดดน้ำตั้งแต่บ่ายสามมีเที่ยงกับบ่ายสามสองรอบนะฮะรถจอดรอสิบห้านาทีด้านหน้ามีจระเข้ยักษ์เสือดำเสือดาวงูหลามทองนะฮะน้องๆไม่ปีนรั้วนะครับเดี๋ยวหล่นลงบ่อนะฮะ
มาลงมาลงมา มาดูจระเข้ยักษ์จระเข้ยักษ์จระเข้ยักษ์ จระเข้ยักษ์จระเข้ยักษ์
มันกินปลา
ให้น้องขึ้นด้วย
เอากินติมไหมกินติมไหม
มันอิ่มแล้วลูกนะให้ตั้งแต่บ่ายสามไง
อันนี้คือสองนกนะอาตีสองไม้สองไม้เต็มเต็มตีสองไม้สิ สองไม้สองไม้ อันนี้คือสองนกนะครับจะเป็นกล้องส่องทางไกลดูนกนะครับ นี่ดูดูดูมันจะดูนกอยู่ข้างบน นะครับ ก็เชิญชวนมาเที่ยวนะครับสวนสัตว์อุบลนะครับ
ก็บอกว่าน้องไม่กินไม่ได้ ไว้
โอ้ย สวนนกนะครับ มีรังนก จะมีน้ อุบลราชธานีสู้นะครับ นี่เป็นโซนลิงอุรังอุตังบอนี่ยอนะครับ มาดูลิงนะครับ ลิงอยู่ต้นไม้ อาลิงเข้าบ้านแล้ว
แม่มานี้มาไม่ทันเพื่อนตังตัง อุรังอุตังกลับบ้านแล้ว
มาดูหน้ารูป ลิงมันอยู่ข้างบนนะฮะ รอยเท้าลิงนะ รอยเท้าลิงอุรังอุตัง กับบรรยากาศนะครับ นั่งรถรางนะครับของ สวนสัตว์อุบลนะฮะ สายโค้งนะครับสายโค้งนะครับจิ๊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 บ ต่อไปเราเป็นสวนโซนของ โซนแอฟริกานะครับจะมีม้าลายยีราฟนะครับนกกระจอกเทศนะครับ เป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับ เราเดินทางไปนะ ดูบรรยากาศเด็กๆนะครับเด็กๆหนาว
ไปติดหนาวไหมลูก
บรรยากาศเด็กๆนะครับ
เอาไหม เดี๋ยวก็ติดรถนะ
ที่อุบลนะครับก็มีต้นยางนานะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานียางนานะครับ เข้าเขตโซนแอฟริกา นะครับ
ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
โซนขอนไม้
หลังคาแดงนะครับศาลากลาง
โคนไม้โซนลูกเสือ
ด้านซ้ายตรงนี้นะครับเป็นโซน แอฟริกาสัตว์เก็บพืชนะครับ เจ้ายีราฟนะครับ
อ่าก็ถึงแล้วนะครับโซนแอฟริกานะครับ
เข้าไปแล้วนะครับผม เรามาช่วงเย็นพอดีนะครับผม
มียีราฟนกกระจอกเทศนะครับ ดูสิ
ในนี้นะครับก็จะอยู่กับเจ้านกกระจอกเทศเพศผู้นะครับผมเพศเมีย
เรามาช่วง บ่ายๆ ประมาณ สามโมงนี่จะ
waterbuck
จะยังเห็นไหมนะ
cheetah horn oryx อีแลน
อ่าเห็นแล้วครับ ม้าลายครับ อ่าม้าลาย นกกระจอกเทศด้วย
อีแลนนะครับจะเหมือนนิลกายนะครับลำตัวสีน้ำตาลแดง หน้าเหมือนม้าตัวเหมือนวัวครับ ม้าลายมีมาสามตัวนะครับนกกระจอกเทศเพศผู้ขนสีดำส่วนเจ้าตัวเมียจะออกเป็นสีน้ำตาลครับ เจ้าหัสดินนะครับอยู่ในรูปภาพนะสถานการเรียนรู้ป สี่ ถึง ป หก นะครับผม คอของมันนะครับมีกระดูกทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับลิ้นสามารถยื่นออกมาได้สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ
เป็นฐานการเรียนรู้สำหรับเด็กมัธยมตอนปลายนะครับ
ลิ้นจะออกเป็นสีเทาๆหน่อย
ก็เด็กๆก็มาชมได้นะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้าไปให้อาหารด้านในนะครับผม
ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีก็มีฐานการเรียนรู้นะครับ
เอานกกระจอกเทศสูงมากนะครับผมมาเทียบกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในนะครับผม
มีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยให้ความรู้นะครับเรื่องสัตว์ต่างๆ
เจ้าตัวสีขาวนะครับ cheetah horn oryx นะครับเป็นลายม้าลายนะครับผม
นะ ครับ ก็จะ
ไปดูมีอะไรกันนะครับมีไก่ต๊อกด้วยนะครับตัวเล็กนะครับตรงต้นไม้ด้วยครับ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ กำลัง เอาเข้านะครับ
เจ้าอีแลนนะครับคล้ายๆเหมือนนิลกาย
โอเคนะครับ
อีกหนึ่งชนิดครับไนอาร่านะครับอยู่ตรงกลางแดดตรงนู้นนะครับผม
ไปแล้วนะครับโคโมโดนะครับ มังกรโคโมโด อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สวนสัตว์อุบลเรานะครับก็มีนะครับมังกรโคโมโดนะครับ นี่รอบๆนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.